อเมริกันอาคิตะไม่ใช่แค่หน้าตา แต่คือการเลือกสายเลือดและความเข้าใจ หลายครั้งที่ภาพของลูกสุนัขอเมริกันอาคิตะ ขนฟูหน้าหมีปรากฏขึ้นบนโซเชียลมีเดีย สิ่งแรกที่หลายคนรู้สึกคือ ความน่ารักจนอยากจะมีไว้ในครอบครองสักตัว แต่ในความเป็นจริง ความน่ารักเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ และต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ความจริงข้อที่หนึ่งสายเลือดแชมป์ไม่ใช่แค่คำโฆษณา ทำไมเราถึงเน้นย้ำว่าพ่อและแม่ของลูกสุนัขเป็นถึงแชมป์ประเทศไทย คำตอบนั้นลึกซึ้งกว่าถ้วยรางวัลที่วางโชว์ มันคือใบรับรองคุณภาพ การประกวดสุนัขมีมาตรฐานที่เข้มงวด ทั้งโครงสร้างร่างกาย การเคลื่อนไหว และที่สำคัญคืออารมณ์ที่มั่นคง สุนัขที่เป็นแชมป์ได้ต้องมีจิตประสาทที่ดี ไม่ขี้กลัวหรือก้าวร้าวเกินมาตรฐานสายพันธุ์ มันคือการคาดเดาอนาคต สายเลือดที่ดีทำให้เรามั่นใจได้ว่า เมื่อลูกสุนัขตัวน้อยเหล่านี้เติบโตขึ้น พวกเขาจะมีลักษณะทางกายภาพที่สง่างาม และมีอุปนิสัยที่มั่นคงตามแบบฉบับของอาคิตะชั้นดี มันคือการคัดกรองสุขภาพ ผู้เพาะพันธุ์ที่มีจรรยาบรรณจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของพ่อแม่พันธุ์เป็นอันดับแรก เพื่อลดความเสี่ยงของโรคทางพันธุกรรม ความจริงข้อที่สองสายเลือดดีคือต้นทุน แต่เจ้าของคือผู้ชี้ชะตา แม้ลูกสุนัขจะเกิดมาพร้อมต้นทุนที่ดีที่สุด แต่ปลายทางของพวกเขาจะงดงามเพียงใดขึ้นอยู่กับเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์อเมริกันอาคิตะไม่ใช่สุนัขสำหรับทุกคน พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาใจใคร แต่เกิดมาเพื่อเป็นคู่หูและผู้พิทักษ์ของผู้นำที่เข้มแข็งและเข้าใจ พวกเขาต้องการเจ้าของที่เป็นจ่าฝูงที่ใจดี สามารถสอนวินัยเชิงบวกได้อย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือต้องพาเขาเข้าสังคมอย่างถูกต้องตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อให้ยักษ์ใหญ่ใจดีเหล่านี้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม บทสรุปที่อยากชวนให้ติดตาม ที่ Dogs Wonderland House Kennel เราภาคภูมิใจที่ได้มอบลูกสุนัขที่มีต้นทุนที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวที่ใช่จริง ๆ เราไม่ได้เพียงส่งมอบสุนัข แต่เราพร้อมให้คำแนะนำและติดตามการเติบโตของพวกเขาไปพร้อมกับคุณ หากคุณคือคนที่มองหาสุนัขที่ไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่มองหาเพื่อนแท้ ผู้ซื่อสัตย์และสง่างามที่จะอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิต เราขอเชิญให้คุณมาติดตามเรื่องราว และการเติบโตของทายาทแชมเปี้ยนนี้ไปพร้อมๆกัน คุณคิดว่าอะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเจ้าของที่ใช่สำหรับอเมริกันอาคิตะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ
Dogs Wonderland.